สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอรถคันนี้เลยครับผม เป็น Avanza รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เป็นคันนี้เลยแล้วก็คันนี้นะครับเป็น Avanza 1.5S ตัวท็อปนะครับเป็นปี 2013 นะครับ ภายนอกเป็นสีขาวนะครับคันนี้เลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกล้อแม็กอัลลอยนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งผ่อนสบายๆครับค่างวด 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Avanza คันนี้ นี่เลยภายนอกสวยๆนะครับคันนี้ แล้วก็ภายในนะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสำหรับ Avanza คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัววิทยุสามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้นะครับตัวแอร์เป็นแอร์ระบบ manual นะครับปรับหมุนด้วยมือนะครับ ที่พวงมาลัยของ Avanza ตัว S ตัวนี้นะครับตัวท็อปจะมี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็รถสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ กับราคาอยู่ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Avanza 1.5S ตัวท็อปคันนี้นะครับ เป็นเบาะตอนที่2นะครับเบาะด้านหลังฝั่งคนขับจะมีแอร์ตอนที่2ให้ด้วยนะครับ สำหรับ Avanza คันนี้ ก็ตัวเบาะนะครับสามารถพับได้นะครับ พับได้นะครับเป็นรถ เบาะเสริมด้านหลังสามารถนั่งได้ถึง2 ถึง 3 ท่านนะครับ สามารถได้นั่งจุๆเลยนะครับเป็นรถครอบครัวเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับสำหรับ Avanza คันนี้ ครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวเบาะก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเบาะ ครับสามารถพับได้เก็บสัมภาระเพิ่มเติม ได้หมดเลยนะครับ นี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ Avanza 1.5S ตัวท็อปนะครับ ปี 2013 นะครับสำหรับคันนี้ ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาผมได้เลยนะครับสตาร์ทนะครับ 098-828-7118 นะครับใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาอยู่ 300,000 กว่าบาท 300,000 ต้นๆเนี่ย แล้วก็สามารถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เนี่ยครับผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ติดต่อมาหาผมได้เลยครับหรือ add Line ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม